ก็ดูน้องซาวยาวๆไปค่ะ ดูทั้งวันก็ได้ค่ะ สองแสบ คือไม่ต้องกลับก็ได้นะ แม่แม่เขาก็ไม่ติด ไม่มีใครติดเลย ดูความน่ารักของสองแสบยาวๆไปเนาะ อืม ช่วงที่น้องซาวพี่ขอมาน้องจัดให้อะไรอย่างเงี้ย อย่างที่บอกจัดได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่พี่ๆก็จะให้อยู่แล้วล่ะ อืม คือจะให้เฉยๆก็กระไรอยู่ ขอซะหน่อยอะไรอย่างงี้ น่ารัก เวลาน้องอยู่ด้วยกันมันน่ารักอะทุกคน รอดูคืนนี้นะ บุ๋มว่าสนุกแน่ แต่ อืม ติดได้ไหมล่ะ ได้หน่อยไหม ได้อยู่เลยเนาะ เอ่อ stream live อะ กลัวจะสะดุดจังเลย คือแบบ ไม่ใช่พี่เจี๊ยบไงทุกคน ใครได้อยู่ในกลุ่มมั่ง แต่ก็ ก็ไม่เป็นไร ก็ พูดตลอดตลอดอะนะว่าก็ให้โอกาสนะ ก็ ก็ไม่เป็นไร แค่มีนุกปายก็ดูอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันก็ต้องดูแหละ เพราะเราดูน้องไง แต่ วอนผู้จัดพิจารณาด้วย งานไหนก็แล้วแต่เนาะ อืม แต่ก็ พูดอะไรไม่ได้ แต่ก็พูดไปแล้ว ก็ตามนั้นแหละ เออ เดี๋ยวก็โดน พูดเยอะก็ไม่ได้
เพลงใหม่ใช่ไหมเนี่ย
อยู่เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายอายได้บ่หาสุดท้ายของอายได้บ่ อายขอสำนี อยู่เป็นคนสุดท้าย ของอายได้บ่คนดีจับมือน้ำกันจากวันนี้ ได้บอกของขวัญของอาย
ผลงานเพลงจากพี่จอยแม่กองครับ
โอ้ยจะขออย่างมากเนี่ยเนาะ
ยังไปแล้วเราไปเฮ้ย เอ้า เพลงอะไรจ๊ะ
ขอเพลงเดียวเพลงเดียว ไป ไป ของขวัญของไอ้เขาให้มาเท่าไหร่บ้างหัน เอา ห้าร้อย อันนี้แยกไว้ก่อนเพลงนก อันนี้ทำบุญ ไว้ทำบุญ พิษณุโลกนกก็ร้อง เฟซไอให้พี่เอกแล้ว อ่ะกองไว้นะของปลายกองไว้
เอ้า
อันนี้ พิษลักล็อกอัมพันธ์เนาะ อันนี้ด้วย
ลอง
คนที่แสนดี
อ่าจัดเลย
เอาตรงไหม ผมไม่รู้เลยเรื่องเลยสองเพลงนี้ ล็อกอัมพันธ์ครับโอ้โหรุ่นไหนวะเนี่ย
รักอะไรอ่ะ
อ่ะ คนที่แสนดีปลายร้อง ล็อกอัมพันธ์ปลายร้อง อ่ะชัดเจนนะ เท่ากัน
เท่ากันตรงไหนเนี่ย
แม่ละทำบุญห้าร้อย อีกห้าร้อยเมื่อกี้นี่ร้องเต็มเพลงร้องท่อนท่อนบักไงเลย
อ๋อเอาอีกเอาอีกเนี่ยคนที่คนที่แสนดีกับพิษรัก
มันร้องไงวะ
พิษรักล็อกยังไงนะครับ
ขอร้องหน่อยเอาขอเพลงที่ผมร้องเป็นด้วยได้ไหม ร้องยังไงร้องขึ้นหน่อยดิเพชรรัก ลองไปโหลดไปลองไปโหลด แม่ มึงบัน ไปไป ไปลงนรกเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป ไปลงนรกเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้วไปไป ไปลงนรกเธอที่รัก
ฉันจะลงโทษเธอ
ไปไป ไปลงนรกเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้วพอ มัวแล้วดิไป ตอนนี้เขาเริ่มมัวแล้วดิ
ปะ
ไป
เอาคนที่แสนดี
อ่ะคนที่ใจดีร้องได้ไหมลองลองหน่อยสักหน่อย
จากเลวร้าย จำไม่ได้วะ
อย่าหันมากูร้องไม่เป็น
มันร้องขึ้นต้นว่ายังไงนะครับ
เอางี้ ไม่ ร้องตามความเข้าใจตัวเองร้องไปเลยไป จะฟังเติมคำขึ้นมาเลย ถ้าร้องถ้าช่วงไหนสะดุดปั๊บเดี๋ยวผมต่อให้เอง
โอเค
เขาร้องเพลงจะเห็นวะ
คนหลงทางหาไม่เจอกับความรักฉันไม่เคยได้รู้จักเลย
เดี๋ยว
ฉันได้แต่นั่งมองดูดูคนอื่นเฉยๆฉันไม่เคยไม่เคยเลย ไม่เคย แล้ววันหนึ่งเธอก็เข้ามาเข้ามาในชีวิตฉันไม่เคยรู้สึกดีรู้ว่าเธอน่ะใช่เลยฉันเพิ่งเข้าใจทุกๆอย่าง ทุกความหมายว่ารักของเธอนั้นช่างมากมายและเหนือใคร ทุกสิ่งยอมให้เธอ ไม่ว่าจะอยู่แสนไกล ทุกสิ่งยอมให้เธอ และเธอจะรับได้หรือไม่ ทุกสิ่งยอมให้เธอ เพียงเธอในคนนี้เธอแสนดีฉันแสนดีฉันแสนดี เธอแปลรัก เธอต้องไม่มีความหมายให้ฉันได้รู้แค่ว่าหนึ่งในใจเธอตรงนี้จะหยุดลงตรงที่ตรงนี้ตลอดไป จะรัก เธอต้องไม่มีความหมายให้ฉันได้รู้แค่ว่าหนึ่งในใจที่ตรงนี้จะหยุดลงตรงที่ตรงนี้ตลอดไป ตลอดไป โอ้ขอบคุณ